สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองห้าหกแปด นะครับผม ไปกู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า วันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับ น้ำลงอีกแล้ว ไปจ้า นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางหน่อยนะครับ ห่างจากบ้านประมาณ หกถึงเจ็ด โลได้นะครับผม บรรยากาศที่ทุกคนเห็นนี่ก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นวังยมน่านนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ว่าวันนี้จะได้มากได้น้อย ไปดูลูกแรกกัน โอเคจ้า ลูกแรกนะครับ ลงจอดเป็นที่เรียบร้อย
โอ้
น้ำลงเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า ไป นี่ครับ สำหรับลูกแรกนะครับ ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวจะทำการย้ายเลยนะครับ ถอดหลักออกมาเลย มาเลยจ้า ลูกแรกนะครับ พ่อบอกพอมีตัวนะครับ ไม่มากไม่น้อย
ไม่ขี้เกียจให้มันขึ้นมาอยู่ข้างบนนี่มากเลย
นี่ทีนี้ก็ได้ เดี๋ยวค่อยยกไม้เนี่ย
นั่งไกล เดี๋ยวไปลงตรงนู้น นี่มันบางตัวแล้ว อ๋อ
ครับลูกแรกนะครับ มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ ลูกแรกนะครับ มีสักยี่สิบตัวได้ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเค
ไม่ค่อยมี เอายายแล้ว
เดี๋ยวทำการย้ายเลยนะครับ เพราะว่าน้ำลงมากเลยนะครับ
อันนี้มันง่ายดี
ไป เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองครับผม ไปจ้า ไปต่อกันลูกที่สองเลยครับผม ไป สวยๆครับวันนี้ โอเคจ้า ลูกที่สองลงจอดครับผม
มันจะลงได้ป่ะวันนี้
สำหรับลูกที่สองนะครับ ก็ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยจ้า มาลุ้นกันนะครับว่า ลูกที่สอง มีตัวเยอะไม่เอ่ย วัดเลยครับ เพราะว่าน้ำลงเยอะมาก เห็นได้ชัดนะครับ
อ๋อเนี่ยมันก็อยู่ อยู่ได้
นี่ครับ ลูกที่สองนะครับ ก็กำลังปลดหลักอยู่นะครับ
พอได้ไป
อ่าพอบอกเสียงพอได้นะครับ
ค่อยๆ
มาแล้วจ้า ลูกที่สองนะครับ ขึ้นแล้ว อือหือ อือหือ ลูกที่สอง เอาเรื่องครับ พอได้เลย ลูกที่สองนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดไม้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวทำการใส่อาหารก่อนนะครับ
เอาเอาเนี่ยขึ้นเอาไม้ขึ้นก่อน
นะครับ ก็ทำการเอาไม้ขึ้นเสร็จแล้วนะครับ
นี่ตรงนี้กูมีเปล่าวะ
นี่
เดี๋ยวก่อน
สองลูกก็จะได้ประมาณสี่สี่ช่องนะครับ ถือว่ายังไม่เต็มลำนะครับผม
อ้าวบ้าบ้ากูก็จะเอาเหยื่อเข้า
ไปต่อกันลูกที่สามนะครับ แต่ทำการใส่อาหารลูกที่สองก่อนนะครับ โอเคครับ ไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ครับลูกที่สามนะครับ ก็ทำการพายไปนะครับ จะอยู่ ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ พร้อมจอดจ้า โอเคครับลูกที่สามนะครับ ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า อันนี้ก็ทำการปลดหลักอยู่นะครับสำหรับลูกที่สามเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้มากได้น้อยนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยลมติด บอกว่า เนี่ยมีที่ไหน
นะครับพ่อบอกไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะครับลูกที่สามนะครับ
เดี๋ยวมีคู่นึง
เดี๋ยวไปดูกันครับปลดหลักก่อน ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีตัวหรอ ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีตัว
เออแปลกนะมันมีกระดูก
นะครับ ปลดหลักอยู่นะครับ
หน้ามีตัว
มาแล้ว
เจอน้องหน่อย
มาแล้วจ้า ลูกที่สามนะครับเสียงเหมือนมีไม่ค่อยกี่ตัว มา เทนั่นเลยก็ได้ เทนั่นเลยก็ได้มีไม่กี่ตัวหรอ
มีที่ไหนสิบกว่าตัว
อืมลูกที่สามนะครับอ่ะเทไปเลยสิบตัวได้นะครับ อาหารเหลือเหรอ
อ่ะ
อาหารเหลือไง
อาหารเหลือที่เลย
อาหารเหลือนะครับก็ทำการหยิบตัวปลาออกนะครับ สิบกว่าตัวนะครับผม
มีสิบกว่าตัว
โอเค
ไม่เป็นไรไม่
เดี๋ยวทำการใส่อาหารลูกที่สามแล้วก็ลงต่อนะครับไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม
เออไม่กู้สัก
นะครับลูกที่สามนะครับก็ทำการใส่อาหารเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ย้ายนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม ก็เยอะอยู่นะครับแต่ก็ไม่มากไม่เต็มลำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันลูกที่สี่กับลูกที่ห้านี่นะครับ อ่า ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม ตัวสวยๆไซส์ใหญ่ๆนะครับ ครับปลาตะเพียนหางแดงนะครับหายากนะครับปลาแม่น้ำ ไปจ้าไปลุยกันต่อลูกที่สี่เลยครับผม ครับโอเค ลูกที่สี่เตรียมตัวลงจอดจ้า น้ำแห้งพอดีแล้วครับ ครับลูกที่สี่นะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยจ้า
เออตรงนี้ไม่อยู่เลย ดึงมาก่อนดึงเลย
นี่ครับลูกที่สี่นะครับ มีตัวไหมเอ่ย ทำการปลดหลักอยู่นะครับ สำหรับลูกที่สี่ มาแล้วจ้า อือหือ
มันออกมา เยอะนะจัดมายังได้
มาแล้วจ้าลูกที่สี่นะครับลูกสุดท้าย อืมพอได้นะครับพอได้ เต็มช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกช่องนะครับสำหรับวันนี้ กู้สี่ลูกนะครับ พอได้นะครับ โอเค ยังไงก็จบภารกิจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบภารกิจวันนี้กู้สี่ลูกนะครับก็พอได้นะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคจ้าจบภารกิจนะครับกลับบ้านได้ครับผม อ่า